ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเตรียมที่จะลงเตะในนัดที่สองของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับโดยจะบุกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับทัพช้างศึกของเรานะครับเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเราแพ้จีนมา หนึ่งสอง ครับทำให้เกมนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆครับคือเป้าหมายสถานเดียวคือต้องเก็บสามแต้มจากสิงคโปร์ให้ได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสล่วงตกรอบในรอบที่สองเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับหากว่าไม่สามารถบุกไปชนะสิงคโปร์ได้นะครับก็สภาพความพร้อมนะครับของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับก็แน่นอนครับจะไม่มีสองนักเตะสำคัญอย่างชนาธิปสงกระสินนะครับเพราะมาโน่โบกิ้งยืนยันแล้วครับว่าชนาธิปเนี่ยมีการบาดเจ็บสองสัปดาห์เต็มนะครับรวมไปถึงพรรษาเหมวิบูลย์ด้วยนะครับกองหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่สามารถที่จะมีชื่อในเกมนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนสภาพความพร้อมนี่ก็คือไปแล้วนะครับแล้วก็ความพร้อมของทีมนะครับมาโน่โพกิ้งนะครับที่เดินทางไปถึงสิงคโปร์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีการแถลงข่าวด้วยนะครับความพร้อมของทีมนะครับก่อนที่จะเจอกับสิงคโปร์นะครับเขาก็บอกนะครับว่าที่สิงคโปร์เนี่ยถือว่ามีความทรงจำที่ดีมากๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเขานะครับเพราะเขาเนี่ยเคยพาลูกทีมเนี่ยมาคว้าแชมป์ในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยจะเตะแข่งขันแบบ bubble นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็พาทีมชาติไทยเนี่ยมาคว้าแชมป์ที่สิงคโปร์ได้ครับแน่นอนครับว่าสิงคโปร์เนี่ยนัดแรกเขาแพ้ให้กับเกาหลีใต้มา ศูนย์ต่อห้า นะครับทำให้เกมแมตช์นี้เนี่ยสิงคโปร์เขาก็ต้องโฟกัสที่จะเก็บสามแต้มกับทีมของเขาเหมือนกันครับแต่มาโน่ครับเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขานี่มีการวิเคราะห์ทีมสิงคโปร์มาเป็นอย่างดีนะครับแล้วเขาก็รู้จุดอ่อนของทีมสิงคโปร์ชุดนี้นะครับแล้วก็ยังมั่นใจนะครับว่าขุมกำลังของมาโน่โพกิ้งเนี่ยน่าจะสามารถที่จะบุกไปเก็บสามแต้มได้นะครับก็ถือว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยมีความมั่นใจมากเหลือเกินนะครับในการที่จะบุกไปคว้าชัยชนะกับสิงคโปร์นะครับส่วน line up นะครับที่มีการคาดการณ์นะครับของฝั่งสื่อไทยนะครับก็แน่นอนครับว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยยังคงมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้เล่นนะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับน่าจะยังคงใช้ปฏิวัติคำไหมนะครับที่จริงๆเกมแรกเขาก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรมากมายนะครับส่วนเซนเตอร์นะครับเกมนี้นี่คาดว่าจะยังคงใช้กฤษดากาแมนนะครับเพราะว่ากฤษดากาแมนเนี่ยในเวทีระดับเจอในทีมระดับอาเซียนด้วยกันเนี่ยเขาเล่นได้ดีนะครับก็ยังยืนได้ดีนะครับสำหรับกฤษดากาแมนน่าจะเป็นกฤษดาครับแล้วก็จะจับคู่กับเอเลียสดอลลอนะครับเอเลียสดอลลอนี่ก็เป็นเซนเตอร์จากบาหลียูไนเต็ดนะครับที่เกมแรกเนี่ยไม่ได้ลงสนามนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเอเลียสน่าจะมีโอกาสลงจับคู่กับกฤษดานะครับส่วนฝั่งซ้ายแบ็กซ้ายนะครับจะยังคงเป็นธีราทรบุญมาทันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมนะครับจริงๆอ่ะเกมนี้เนี่ยต้องเป็นชนาธิปนะครับที่เป็นกัปตันทีมนะครับแต่ว่าชนาธิปนั้นเจ็บไปครับก็ทำให้ธีราทรก็จะได้รับโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมต่อนะครับส่วนฝั่งขวาน่าจะเป็นที่ต้องโดเหมือนเดิมนะครับตรงแดนกลางนะครับสารัชอยู่เย็นนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก่อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนจากปกเกล้าอนันต์เนี่ยน่าจะมาจับคู่กับวีระเทพป้อมพันธ์นะครับเพราะว่า วีรเทพเนี่ยในการออกบอลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการออกบอลสั้นบอลยาวนะครับส่วนตัวรุกนะครับชนาธิปเนี่ยเจ็บไปแล้วน่าจะเป็นทางเอกนิษฐ์ปัญญาต้องถึงเวลาแล้วครับที่จะเป็นเจ้าบุ๊กนะครับเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเจ้าบุ๊กเนี่ยโอ้โหได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองส่งมาช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับถือว่าโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นตัวจริงของอุรุวะเรดไดมอนด์ไปแล้วด้วยนะครับเพราะว่าออกสตาร์ตตัวจริงสองเกมติดต่อกันให้กับต้นสังกัดนะครับแต่ว่ามาถึงทีมชาติไทยเนี่ยมาโน่ไม่ได้เลือกใช้งานนะครับแต่สุดท้ายเกมนี้เนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาต้องลงแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับน่าจะเป็นสุภโชคสารชาตินะครับถึงเวลาที่สุภโชคจะได้มาเล่นตำแหน่งที่ถนัดแล้วนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยไปเล่นฝั่งขวาเนี่ยซึ่งในนามของคอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยสุภโชคสารชาติแทบจะไม่ค่อยได้เล่นฝั่งขวาเลยนะครับก็ต้องกลับมาเล่นที่ตำแหน่งถนัดได้แล้วนะครับส่วนฝั่งขวานะครับน่าจะเป็นทางชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับก็คือเป็นนักเตะที่หลายคนอยากให้ชานรงค์เนี่ยออกสตาร์ทก่อนนะครับแล้วก็คาดว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับว่าชานรงค์เนี่ยน่าจะได้ลงเล่นตรงฝั่งขวานะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับคาดว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยในงานแถลงข่าวธีรศิลป์ก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยฟิตพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยเหมือนกันนะครับน่าจะได้รับโอกาสก่อนนะครับส่วนสุพนัทเหมือนตาน่าจะถูก drop ไปเป็นตัวสำรองก่อนนะครับแน่นอนครับว่าเกมวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับทั้งทีมชาติไทยรวมไปถึงตัวของมาโน่โพกิ้งนะครับนอกจากจะตัดสินทีมชาติไทยแล้วว่าจะได้มีโอกาสลุ้นเข้ารอบลึกๆหรือไม่ครับยังตัดสินอนาคตการคุมทีมของมาโน่โพกิ้งด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสามารถอยู่ต่อจนครบสัญญาถึงมีนาคมได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาเอาใจช่วยกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับโดยวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยให้บุกไปเก็บสามแต้มเหนือสิงคโปร์ให้ได้ครับ